สบายดีพี่น้องพบกับช่องสาวรจนาพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาซื้อกบพี่น้องเอ้ย แม่พ่อค้ามาซื้อกบพี่น้องเออมาซื้อกบมา
จนเขากระทา
มาขายกบ
ซื้อข้ามาขายกบสาวรจสิซื้อกบ
อันนี้คือเจหนวดเด้อเจหนวด
เจน
เจหนวดบ่นี่
อ๋อเจหนวดเขาเจ้าหูจักส่งเบาฮิปนะ
อืม
ยิบบ่อยบ่
เออเรียบร้อย
กับพี่น้องเดียวกันนี่
อืม
สามสิบบ่ได้จ้ะ
อืม บ่ได้
สามสิบตัวได้หมอ
สามสิบสี่เงินกีบ
ทงละร้อยพี่น้อง
ทุ่งละ
โลโลละร้อย โลหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ทุ่งละร้อยโลดนะ
เออโลหนึ่งเพิ่นเฮ็ดทง
อ่าลอย
ทงละโลพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
อยู่บ้านนี่มีมีไผได้เอาเลย
บ่ทันมีผู้เอามีแต่บรรณบอบรรณบเอา
มึงจะเอาฮัลโหลบ่แฮนหรือมึงจะเอาตัวนี้
อันแล้วแต่ผู้ซื้อ
กูกินมือเดียวก็หมดอัน ถ้าตัวชิ้นใหญ่ๆก่อน
มันก็เบิดนั่นแหล้วมันมือเดียวกันนะ
ญาติกันแต่ผู้ทงน้อยแล้วมันจะได้ทงใหญ่ได้บาท
อืม
แค่เราทุ่งน้อยเจ้าก็ทุ่งใหญ่สลับกัน
อืม นี่สิเอาตัวนี้
เออ
อืมน้อยลายกูจัก
สำคัญเบิดเสมอ
ตกลงเพื่อจะเอาธงใดเนาะพี่น้องเอ้ย เลือก เลือกพักได้กินบกเนาะ เออ
ตัวน้อยมันคือหนักกว่าอีหมอหนึ่งอีเหนียวช่างมึงดู
สำ <laughs> หนักมากเลย
อ่ะหัวจักแล้ว
ตัวตัวนี้ตัวน้อยนี่คือหนักว่าตัวนี้คือรุดตัวใหญ่นี่
เอามันกัน
ตัวใหญ่น่ะมันขี้มันบอกขี้โผตัวน้อยมันขี้โผมันนักกระดูกมัน
น้ำหนักมันก็หน่วงกันตัวน้อยกับตัวใหญ่มันก็บ่คือกัน
โตแล้วก็บ่รู้รู้เท่านั้นกว่า
รุดบ่ได้นะยายมันเต็มละ
จำๆนะเฮ้ย
ซ้ำๆก็บ่ได้เงินน่ะมันคือ
เอ้ามาซื้อกบซื้อเขียดกัน
เฮ้ยมาซื้อกบ
มาเด้อมาเด้อ
มันก็สามสี่เลย
กันแต่ว่า
กันก็ไปรู้แล้วเหรอหนทางนะ
เอาอีเด็กมาจับอีเด็ก
เลิกกันอย่างว่าเลิก
แล้วสาวกับหลานสิตีกันกับบัดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ก็ใหญ่
ยืนพยืนอยู่กลางทางสามแยกเลย
รุดดีกว่าเจ้าก็ได้
มันรุดบ่ได้ข้อยก็ขอนำเงินดับละพันกีบสองพันกีบค่าน้ำมันรถแล้วมึงทางได้มาเจ้า
อืม เอามาตื้มจ้ะ มาตื้มใส่ซองตัวตัวหนึ่ง
สิสิเอาหยังมาเติมมัน <laughs> คือมันก็บ่ได้แล้วมันก็ขาดกิโลเขาเจ้า
มาสั้นมากระหลอกกระพายเกาะเมืองนั้น
เด้เอาทงตัวน้อยนะมา
ได้เก็บเอาแต่บ่
ซื้อเข้ามา
เขาซื้อมาขาย
ซื้อมาขาย
เขาค่ะ
สองละร้อย
ตัวน้อยหนึ่ง
โลนึง
โลหนึ่งเลย
โลนึง
ลายเจ๋
พอแล้วพอแล้วเลือกร้ายกบเขาเจ้าสิตายยอบย่อจับย่อยมันฮ้อน
แล้วเธอเธอหวาน
มาแล้วเดี๋ยวแต่โมบุญนะ
ว่าหยัง
มาแล้วเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว คนหลายอยู่ กระบอกได้เฮ้ย ไปไปไปมาเนาะ
เออมีแต่เฮามีแต่บ้าน
ขอบใจ
กระบอกมายุบมาตื้มแน่ตัวหนึ่งเจ้าก็ได้
เฮาเนาะบ่เห็นบ้านอื่น
มันยุบบ่ได้
นี่นะในช่วงนั้นเพิ่นใหญ่เป็นลายเนาะคือว่า
มันเขาสั่งตามกิโล
กบกับพอดีกิน
อืมแม่น
เขาจะเอาทงได้หรือเปล่าเนี่ยนะ
ถ้าเอามา
อืม
เลือกเอาค่อยแน่ ทงน่ะคือน้อยเฮ้ยนะมึงน่ะ
อันนั้นลูกสาวก็ถ่ายรูปเอาอยู่เลือกทรงกบจ้ะ
อันห้าสิบบาทหกสิบบาทให้ตัวนี้
ฮะ
ถ่ายรูปเอาเขาเลือกทรงกบนะ
เออถ่ายคลิป
แม่น
มาเถอะเอาเนี่ย
อืมมัน
โตโตปะโตน้อยโตใหญ่
ว่าหาตัวใหญ่น้อยก็อย่ามันขนาดตัวใหญ่
เออแม่นของเราแหละ
เอ้ยก็บ่มีเลย คันตัวนั้นน่ะสิได้น้อย แต่สิบ่เว้ากันก็สังเกตได้ไหม แล้วเลิกกูก็สิเลิกคือเก้าอีนั่นแหละ
โอ้
โอ้ยสิเลิกทำแปะยังกระดกกระเดก
ยจักทงว่าเดียวเนี่ยปีนไปปีนมาอยู่นะตายแล้วกบเขานะ
เนาะ โอ๊บแล้วสิตายแล้วบ่มีเวะเลยนะกาวะ
<laughs> เสียไปหลอกนางหมดแล้วแหละสิเจ้านะ
มันยังมีตัวน้อยตัวใหญ่น้องหมอ
<laughs> มันสะ เออมันก็สลับกันเล็กน้อยหั้นแหละ อืม
ตรงนู้นเอาได้เลย
อืม
แม่น
เอาเลยเอาเออโอเค
อืม
ไป
ไป
ขอบใจหลายๆ
ว่าหอมบุญนั่นแหละ
ทักทายสบายดี
ว่าหอมบุญนั่นแหละหลายคน
นั่นนี่ว่าว่าตื้มๆกับบ่ตื้มนะทงตัวมันน้อยนะ
มันเติมบ่ได้ มันอันมันจำกัด คันอยู่ในท้องตลาดเติมได้อยู่ แบบว่าอันนี้เขาสั่งกิโลมาแบบคนอื่นก็เหยาเด้
เพิ่นไปชื่ออยู่อันบ้านละโหล
หักลง ถ้ามันหักลงมันมีนั่นดอก
พอดีปะเลย
มาชุบในโหนึงพี่ดอก
โอ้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 
มาชุบในโหนึงพี่ดอก
ชื่อมาแล้วยังมาลองติดเบิ่งพี่น้องเอ้ยกบกะ
ก็มันก็บ่ได้น้อย มามีมาสิน้อย
พอดีฮอตโล
มันมาขายเอา
พอดีกบหนักบ่น้อยบ่ใหญ่ ตม
ว้ายปุ๊
มันไปเอาเลยสนามกระเดียฮะ
ซื้อมันก็ได้มันหาซื้อ
มาให้ป้าตีหนึ่งกว่าเอ้ย นั่งยังอันนี้นะ
นางผาใส
นางผ่าใส
สบายดีพี่น้อง
สบายด้วย
สบายดีด้วย
สบายดีป้าลุงด้วยนะ
สบายดี
สบายดีด้วย
สบายดีปะลุง
สบายดีด้วยอาม
เอ็ดดิอาม
สบายดีลูก
สบายดีป้าลุง
เอ็ดดูเอ็ดอีอามเป็นเอ็ดเป็น
เอ็ดเอ็ดยามเป็นเอ็ดเด้อ
เอ้ยไม่รู้คนจะเอาเงินให้นะ
อันป้าจะเอาเฮอนี่พันกีบนี่
กินบ่ขนม
กินบ่ขนม
เอามาดูแม่ทงขนมนะแม่
เอ็ดดู
นี่เอาตัวนี้นี่นี่มาอ่านมันนี่มันบ่กินนะนี่
นี่เอานางอันนี่ไปเอ็ดนี่ นางอันนี่ นางอันขี้ดื้อนี่
อันนี้เอาเลนกันเบิ่งดูสุ
เรียนกันมึงดู
เลนกันเบิ่งดูว่าผู้ไทยคือไม่เท้าเป็นอยู่ปะ
โอ้ยเขาใกล้กับไรดอกคนนี้
ชิจะอ่อนชิจะอ่อนนี่เขาอ่ะ
อันอันเดียวมาพี่ไว้
ปีนโฮไปพู
เดี๋ยวมาพี่
ปีนโฮไปพูน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
อีนาอีนา
อุ้ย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 
ไปเลย
อุ้ยไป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 ไกล
เบิ่งแหน่ลาน้อยพนักงานเฮ็ดกำลังเฮ็ดงานนั่นนี่
อ้ายร้านน้อยข่อย
กำลังเฮ็ดงาน
อ่าลุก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  พอดีดื้อพี่น้องเอ้ย เป็นได้ล้านหลายคนพี่น้องสองคนสามคน ผู้นี้ก็ยัง ผู้นี้
เบิ่งเบิ่ง
ร้านสลุดเองพี่น้องเอ้ยจักสื่อไปได้สนี่นะ ฮะ
นางผ่าใส่
ป้าใส่
ผ้าใส่บ่ ฮะ เบิ่งดูดมือจอดๆพี่น้องเอ้ย
เอาออกเบิ้ง เอามันดูดมือก็เอาออก
มันอยากนอนเพื่อนมันอยากนอน
แม่มันเป็นเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย ป้าไว้นะไม่เท่า เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหน้าไปเอาเด้อเอ๊ะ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 
เบิ้งในดาโดกนะ
เออ <laughs> โอ้ปากขับเตียง
ผมตัดเลย
กี้จะจะ กี้ จะ
เออเพิ่นจะเพิ่นเดียนะได้แล้ว
กี้จะ อา กี้ จะ โอ้ กี้ จะ อย่าญาติละบ่ ฮะ อย่าญาติป้าอะไร
แม่แต่คือบอกไป
ผู้นี้มันนอนหูพี่น้องเอ้ย
ไปโม่คำบ่
โอ้ยไปโมไปโมก็คำ
ให้เอากบไปขายบอก
มันมองหันเด้
บักอันนั้นบักป่า
จากบ่จักสื่อแล้ว
ตัวใหญ่วะ
แล้วก็ซื้อเขา ปะย่างปะ
ทงคาย
ปะเมื่อนะป้าปะเมื่อบ่ ปะ หน้าผาคณะกับเตียงคณะหน้าผากับเตียงนะปะ
บ่แดง
ฮะ
ตายตอดนี่เนาะ
อันนั้นเออ นั่นแล้ว บักป่าน้องไปตอดเนี่ย
เอ๊ะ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 
มาเด้อ
เฮ็ดกบเราไปอยากกบเลยแล้วนี่นะตอนนี้นะหนายกบนี่
เอ๊ะเพิ่นละกินคู่มือคู่มือ
กบกับเห็ด
เอ๊ะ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 
กบ
มาพี่มาพี่ ว้ายคือมาหูเถอะนาง นางผ่าใสเอ้ย มาหูเถอะเด้ บริชนดูดมือจอดจอด
เพื่อนอายมันนโมเนาะ
มาจุบน้องมึงดูน่ะนะ ไว้ไว้มาจุบน้องมึงดูนี่
หอมแก้มหอมแก้ม
นามันก็ไปปล่อยให้มันลิ้นของเขานะ
หอมแก้มอ่ะ
หอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มไปฟันหอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มดู
หอมแก้ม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  โอ้
อืมแพงนอ คลิปนี้ขอจบไปชำนี้ก็น้องพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสลดเด้อพี่น้อง เพิ่นดูดมือพี่น้องสบายดี